ทุกสรรพสิ่งบนโลก มีเกิดก็ต้องมีดับ มีขาวก็ต้องมีดำ มีร้อนก็ต้องมีเย็น มีถูกก็ต้องมีผิด มีหญิงก็ต้องมีชาย มีซ้ายก็ต้องมีขวา มีหน้าก็ต้องมีหลัง มีต้น ก็ต้องมีตาล
หัวใจ ต่างคนคิดไปได้หลายอย่าง เรื่องเดียวจากคนล้านคนก็ล้านอย่าง จะถูกหรือผิดอย่าคิดมากมายทุกอย่างเหมือนกันคงซ้ำเกินไปต้องมีบางสิ่งต่างกัน เหมือนโลกมีเธอกับฉัน
ฉันเห็นแกตะลอนตะลอนตามตาลมาโดยตลอด แถวแถวตลาดต้นตาลทั้งหน้าตลาดและริมตลิ่งนี่แกอย่ามาตลบตะแลงตอแหลว่าไม่ได้ตามนะ ฉันน่ะเห็นแกตามตูดเรามาติดติดๆเลย ถ้าแกยังขืนตามอยู่แล้วก็ฉันจะตะเพิดให้แกตะเลิดเปิดเปิงไปเลย เออ
หัวใจ ต่างคนคิดไปได้หลายอย่าง เรื่องเดียวจากคนล้านคนก็ล้านอย่าง